สวัสดีครับ จริงๆผมอยากให้ทำคลิปที่มันยาวขึ้นมานิดนึงนะ แต่ผมก็รู้สึกว่าหลังๆพอไปไม่ใช่หลังๆดีต้องเรียกว่า วันนี้ผมมาพยายามทำคลิปแบบ สิบสอง คลิปพร้อมกันเลยเนี่ยแล้วเหมือนกับโดนเร่งมาว่าเขาอะไพ่พี่ไพ่อะเหมือนกับกลัวผมเหนื่อยมากอะ แล้วกลัวผมจะไม่ไหวอะในการทำงานพวกเนี้ยเขาก็เลยเหมือนกับตัดจบผมเร็วมาก นะครับว่าคลิปคลิปเนี้ยอาจจะเป็นคลิปที่แบบไวมากๆก็ก็ได้ นะฮะ อืม เพราะพลังอาจจะเพราะพลังงานผมผมไม่ได้พลังงานหมดนะผมรู้สึกดีกับการเปิดไพ่มากเลยนะแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าแบบ พี่ไพ่แบบแบบอยากให้รีบผมไปนอนแล้วอะอืมแล้วผมก็พยายามฝืนอะไรเงี้ยให้ให้ครบสิบสองคลิปอะไรเงี้ย นะอ่ะมาไม่ให้เสียเวลานะครับสำหรับเราชาวราศีมังกร สามใบเลยดีกว่าธันวาคมราศีมังกรเป็นยังไงบ้าง <laughs> ทำไมออกมานอนไม่หลับ The Moon นะครับแล้วก็ The Fool ทำไมอ่ะคุณราศีมังกรเพราะผมบอกว่าเรื่องของเครียดเนี่ยคุณก็ไม่ค่อยนะ ผมไม่ค่อยมีเรื่องคุยคุณก็แบบว่าอยากคุยกับผมเลยเหรอ นะ เดี๋ยวนะคนที่หลงเข้ามาดูคลิปผมนี่คือคุณเป็นอะไรครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฮะ เออแต่มี The Sun มาอยู่พนักงานดีอยู่ นะครับ คุณราศีมังกร หืม ที่ราศีมังกรเป็นธาตุดินใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด เป็นธาตุดินนะครับ ธันวาคมคุณเครียดมากเลยอ่ะคุณอาจจะคุณเจอเรื่องผิดหวังคุณอาจจะเจอเรื่องเสียใจในบางสิ่งบางอย่างอยู่เกิดขึ้นนะแต่ว่า คุณจะต้องละทิ้งกับมันนะนะฮะอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ เออคุณอาจจะปล่อยปละละเลย นะเป็นเรื่องที่เหมือนกับ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม มีไพ่เดอะซันด้วยนะครับ กับสิ่งสิ่งนี้ ขออนุญาตนะครับ โอเค คนราศีมังกรครับ คุณจะต้องใจเย็นมากกว่านี้ ในการใช้ชีวิตนะ เหมือนกับคุณรีบร้อนรีบเร่งจนเกินไปอ่ะ มันจะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะมันผิดพลาดแล้วมันก็เฟลไปทั้งทุกอย่างเลย นะครับคือคุณเป็นคนเก่งอะแต่ว่าคุณใช้ความเก่งแบบ ในทางที่ผิดอะนะครับอืม อาจจะรีบร้อนรีบร้อนตัดสินใจหรือทำอะไรสักอย่างบางสิ่งบางอย่างไปอะนะครับไพ่เดอะซันมันกลายเป็นไพ่เหมือนกับคนขี้โมโหไพ่แบบ การรีบร้อนการแบบรีบเร่งจนเกินไป นะครับเรามาดูเรื่องของการงานก่อน มา การงานนี้มีความสัมพันธ์เยอะมากเลยนะ จนผมรู้คิดว่าเป็นไพ่ของความรักหรือเปล่า แต่เป็นเรื่องของการงานเนี่ยแหละ นะครับ เออสื่อสารเยอะๆนะไพ่บอกมาว่าสื่อสารเยอะๆ แล้วก็อย่าใช้ความถูกใจอ่ะ อย่าใช้ความถูกใจให้ใช้ความถูกต้อง นะครับ อย่าใช้ความถูกใจให้ใช้ความถูกต้องในการทำงาน นะ แล้วก็ เอ่อ พิพิจารณาสิ่งต่างๆให้ดี นะครับ ความสำเร็จอะมัน มันต้องใช้ความกล้าหาญเหมือนกันนะ ในการที่จะทำให้งานนี้มันสำเร็จลุล่วง โอ้แต่ผมเพิ่งมาเห็นนะ ว่าไพ่ใบเนี้ยคือ Six of Wands ใช่ไหมคนถือไม้แบบไม่ได้เยอะนะ เป็นถือไม้เล็กๆอะ่ะ แต่แบบก็คอยทิ่มแทงคุณแหละนะครับ เหมือนกับ จะเรียกว่ายินดีหรือจะเรียกเยาะเย้ยไหมแต่ว่าเอาจริงๆ คนรอบตัวคุณนะฮะเทวดาอารักษ์อะไรต่างๆเนี่ยเขาเชียร์คุณอยู่นะ ให้คุณทำสิ่งนี้ให้ได้สำเร็จ นะ อืม อืมกองเชียร์คุณเยอะมากนะเอาจริงๆ แต่ว่าเหมือนกับคุณ fail fail อ่ะไม่รู้ทำไม ก็งานก็ออกมาบอกว่าให้คุณแบบ ปรึกษาต้องการที่ปรึกษาไหมต้องการที่ปรึกษาไหมก็ให้ปรึกษาคนอื่นเยอะๆใช้ participate การพูดคุยการตกลงการดีลงานอะไรเงี้ยเยอะขึ้น นะครับ อืม อย่าอยู่อย่าย่ำอยู่กับที่ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกมานะ อ่ะมาเรื่องของความรักกันบ้าง ผมจะจบเรื่องของการงานเร็วไปไหมเนี่ย ถ้าอยากถามอะไรเพิ่มคอมเมนต์นะครับ เรื่องของความรักทำไม Ten of Swords มันมาเกี่ยวมาตั้งแต่แรกๆแหละว่าแบบคุณแบบ bad bad อะนะครับ ความรักคุณก็ไม่ได้แบบในเดือนธันวาคมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ผมบอกไว้ก่อน Six of Pentacles เลยเหรอ อืม ทำไมทำไมคุณเหมือนทำคุณทำชีวิตตัวเองคุณพัง The Hanged Man เนี่ยเหมือนคุณทำชีวิตคุณพังจริงๆชีวิตคุณมีความสุขนะ อืม แต่เหมือนกับคุณทำชีวิตคุณพังอะทั้งนี้จริงๆแล้วอะ ชีวิตคุณไม่ได้พังขนาดนั้นน่ะ อืม คือทุกคนเชียร์คุณหมดเลยนะ แต่เหมือนกับ คุณทำชีวิตคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณพังอะ ใช่ คุณรู้สึก แป๊บนึงนะ ผมก็รู้สึกคุณคิดไปเองหรือเปล่าว่าชีวิตคุณพังอะจริงๆจริงๆแล้วอะไพ่บอกว่าคุณชีวิตคุณไม่ได้พังนะ มันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว มันเป็น way ที่คุณคุณมาได้อย่างถูกต้องแล้ว อันนี้จะเป็นบทพิสูจน์ของคุณที่ทำให้คุณได้เติบโตทำให้คุณได้เรียนรู้ทำให้คุณเป็น The Emperor ในอนาคตอะ อืม เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มจากการที่คุณการที่จะเป็น Emperor ได้อะครับ การที่ Emperor เป็น Emperor ได้อะเราไม่อยู่ดีๆเราเกิดมาแล้วจะเป็น Emperor ได้อะเพราะฉะนั้นของคุณคือต้องกับการเรียนรู้อะคือก่อนที่จะเป็นแบบ Emperor ได้ก็ต้องเป็นอัศวินฝึกหัดก่อนหรือเปล่า แล้วก็มาเป็นอัศวินที่เก่งขึ้นแล้วค่อยมาเป็นกษัตริย์ ปกครองนะปกครองเพราะอันนี้มันคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณเรียนรู้ทำให้คุณเติบโตเพราะฉะนั้นคุณอย่ามองว่ามันคือโลกทั้งใบฉันสูญสลายอะมันไม่ใช่โลกทั้งใบของคุณสูญสลายอะมันแค่เป็นบททดสอบหนึ่งเท่านั้นเองอะแล้วคนรอบตัวคุณคือดีมากแล้วก็คอยใส่ใจคอยแบบช่วยเหลือสนับสนุนคุณ เยอะมากอะนะครับอืม หรือถ้าคุณบอกไม่มีผมก็เลยบอกนะถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีใครมาสนับสนุนเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองคุณอยู่ นะครับ ได้ Death ได้ King ได้ Hermit เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่จริงๆนะครับอืม เลือกให้ดีตัดสินใจให้ดีผมรู้ว่าช่วงนี้มัน น่าเสียวหน้าขวาน นะครับ แต่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ ไม่ใช่ว่าคุณทำไม่ได้อะเออแต่คุณอาจต้องใจเย็นๆแล้วก็ ค่อยๆเก็บรายละเอียดอันเนี้ยคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนะครับคือการเก็บรายละเอียดลง detail ลึกนะครับเพราะจริงๆผมมีทักไว้แล้วเรื่องของการปล่อยปละละเลยอ่ะ เหมือนกับคุณปล่อยปละละเลยบางสิ่งบางอย่างไปนะครับมันเลยทำให้ภาพรวมทุกอย่างมันอาจจะดูแย่ลงนะครับขอไพ่สุดท้าย โหคุณจะพัฒนาเป็น King ใช่ป่ะแต่ว่าไพ่ใบสุดท้ายจบคือ Empress อะนะครับคือ อย่างที่บอกแหละว่าความอุดมมันกำลังรอความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณนะครับรออยู่แล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่พิเศษตรงที่เขามีกวางเขามีแบบ พร้อมอ่ะอืมคนรอบข้างคุณคือแบบ support คุณเต็มที่และอยากให้คุณประสบความสำเร็จนะผมย้ำเป็นรอบที่สามแล้วมั้งเรื่องเนี้ย นะเพราะฉะนั้น คุณอย่าด้อยค่าตัวเองเลย เติบโต ได้แล้ว เท่านั้นเลย นะครับ โอเค วันนี้น่าจะจบเท่านี้จริงๆสำหรับชาวราศีมังกร ผมทำคลิปสั้นมากผมปกติผมไม่เคยทำคลิปสั้นขนาดนี้แต่ว่าเหมือนผมต้องไปแล้วจริงๆนะครับ อยากให้คุณดูภาพนี้ไว้นะที่เป็นแบบนี้ได้ นะครับขออย่างเดียวอย่าเป็นแบบนี้นะ เทวาและเทวาและซาตาน นะ อืม ความสุขของคุณกำลังเข้ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใส่ใจเก็บรายละเอียดให้ดีมากกว่านี้นะครับทุกคนระวังตัว เรื่องของการปล่อยปละละเลย นะแล้วก็อย่าใจร้อนค่อยๆค่อยๆจริงๆค่อยๆจริงๆไพ่มีเรื่องของการใจร้อนเข้ามาเยอะมากความรู้รู้ผมคือแบบ มันแบบ ร้อยแปดพันเก้าอ่ะเออว่าแบบตอนนี้คุณบอกไม่ชีวิตฉันแย่แย่แย่คุณชีวิตคุณไม่ได้แย่คุณไม่ได้แย่จริงๆนะครับลองปรึกษาหลายๆคนดูแล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตคุณดีกว่าใครหลายๆคน นะเป็นกำลังใจให้ครับคนราศีมังกรครับ